นี่ ฉันรักเธอนะ เธอรักฉันไหม เคยมีการแสดงแข็งแบบนี้ไหมครับ ถ้าไม่อยากแสดงแข็งแบบนี้ ลองฟังคลิปนี้ครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่จะมาพูดถึงในเรื่องของการแสดงยังไงไม่ให้เกิดอาการที่เขาเรียกว่าแข็ง การแสดงแข็งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือการที่เราเนี่ยเล่นไม่เป็นธรรมชาตินั่นเอง หรือว่าการกระทำใดๆก็ตามที่มันขัดต่ออารมณ์ ในคลิปนี้ครับครูก็จะมีวิธีแก้มาให้น้องๆอย่างเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับที่จะทำการแสดงใดๆก็ตามนะครับครูอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความเชื่อความต้องการแล้วความรู้สึกของตัวละครนั้นๆก่อน ถ้าเรายังไม่มี สาม อย่างนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบแสดงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยแสดงแข็งอย่างแน่นอน ในเมื่อเราเชื่อไหมก็ไม่เชื่อ รู้สึกความต้องการของตัวละครไหมก็ไม่ต้องการ รู้สึกกับตัวละครจริงๆไหมก็ไม่รู้สึก แล้วเราจะแสดงไปได้ยังไงล่ะฮะ ในเมื่อมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ เราต้องมีความรู้สึก แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบทบทนี้เนี่ยมันมีความต้องการยังไงแล้วความเชื่อเป็นยังไง พอเราเข้าใจตรงนี้ดีแล้วนะครับ ต่อมาที่เราควรจะทำก็คือการดีไซน์ตัวละครครับ แล้วการดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เวลาที่น้องๆรู้สึกนะครับในตัวละครนั้นๆเนี่ยเราลองจินตนาการดูครับว่าตอนที่เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยอากัปกิริยาเราเป็นยังไง การพูดนะครับ การเดิน การกิน การนอน การนั่ง ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการกระทำเนี่ยเราจะไปในทิศทางไหนหรือว่าแสดงแบบไหนนะครับ เราก็ต้องลองมาจินตนาการดูก่อน แล้วก็เอาตัวเองนั่นแหละครับ เข้ามาในจินตนาการนั้น ให้รู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ อาจจะลองให้หลับตาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ได้ผลเยอะเหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยเวลาซ้อมอาจจะไปดูกระจกใช่ไหมครับ มันจะห่วงหล่อห่วงสวยเยอะเกินไปนะครับ ฉะนั้นให้เราลองหลับตาเล่นเหมือนกับสมาธินั่นแหละ พอเราดีไซน์ตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อมานั่นคือในเรื่องของการหายใจ เพราะว่ามนุษย์เราครับมันต้องมีการหายใจตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการกินเดินนอนนั่ง หรือว่าการพูดก็ตามนะครับ แม้กระทั่งการแสดงเอง ถ้าเราไม่หายใจเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนหุ่นยนต์ครับ เพราะหุ่นยนต์เนี่ยมันหายใจไม่ได้ใช่ไหมแต่มนุษย์เราครับมันหายใจได้ ฉะนั้นเวลาแสดงให้เรารู้สึกตัวตลอดเวลาว่าอย่าไปเกร็งมันนะครับ ให้หายใจเป็นปกติให้มากที่สุดนะครับ ความแข็งตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดลงไป แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เวลาที่เราทำไปสองอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหายใจ ความเชื่อ ความต้องการความรู้สึกของตัวละครเนี่ยเราทำครบไปหมดแล้ว จินตนาการก็ครบไปหมดแล้ว บางทีแล้วเนี่ยผู้กำกับอะครับ เวลาที่เราเล่นแข็งหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่บอกเราหรอก เขาอยากให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพัฒนาขึ้น แต่พอนักแสดงคนนั้นเนี่ยเล่นไปซ้ำๆเดิมๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราครับมันจะเกิดอาการหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าการกระทำซ้ำๆแบบเดจาวูทำให้การเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคัทหนึ่งถึงสิบนะครับเราก็จะเล่นแบบเดิมๆนั่นแหละครับมันจะยิ่งทำให้เราดูแข็งพอถึงตรงนี้แหละครับการดีไซน์เนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับให้เอาสิ่งที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับเอามาดีไซน์ตัวละครของเราให้ได้นะครับ แล้วเล่นให้มันไม่ซ้ำอย่างเช่นคัดนี้ก็เล่นอีกแบบหนึ่งคัดนี้ก็เล่นอีกแบบหนึ่งโดยที่เราเนี่ยยังอยู่ในอารมณ์ความเชื่อและความรู้สึกเดิมแต่การเล่นแตกต่างจากเดิมนะเพราะการที่เราเล่นไปไม่เหมือนเดิมเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคนตัดต่อเนี่ยจะสามารถช่วยเราตรงนี้ได้นะครับเลือกคัดที่ดีที่สุดตรงนี้แหละครับมันจะทำให้ภาพของเราที่ออกมาจากกล้องนะครับออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมเอาไปลองใช้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครใช้แล้วเห็นผลหรือได้ผลยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกครูแล้วกันนะครับแล้วก็บอกเพื่อนๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบการแสดงแล้วก็หนังสั้นนะครับอย่าลืมช่วยครูกดแชร์นะครับสวัสดีครับ